ยังรักกัน
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซิสเทม m ากัมโปรเทคชั่น น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำวิกซอพิง
กลับเข้ามาสู่ศึกร่วมชายคานะฮะในศึกเมียสวยเลือกได้ปะทะผัวเจ้าชายอสูร
นี่
เรียกว่าทางพี่ป๊อปเนี่ยเรียกพี่เลี้ยงไปได้ถึง3คนเลย
โอ้โหไม่ธรรมดาดึงไปได้
ดึงไปได้
ทางด้านนี้การดูดวิญญาณมา
นั่งเงา
ไม่นั่งเฉยๆรู้สึกวังเวงวังเวง
30 กว่าปีไม่คุ้นหน้าพี่
ถามกันหน่อยกี่ปีแล้วอยู่ด้วยกันมา
11ค่ะ
21 ปีอยู่ด้วยกันมาได้เพราะ
พลาดพลาดพลาด
ไอ้เรา เดียว ดูนะพี่ป๊อปก็จะมีข้อมูลแฉพี่สุเทพเยอะนะ คุณป๊อปเริ่มก่อนแล้วกัน
ลุมเลยลุมเลย
ลุมเลย
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เปิดศึกครับ
ผิดคาดอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรากล่าวว่าโอ้พี่ก๊อฟเล่นพี่ป๋องเล่นเขาต้องเล่นทำไมเราไม่ไปอะเมื่อกี้
รักเมียคนเดียว
นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกลงนวม ยกที่หนึ่ง
ลุยเลยครับ
ผมขออนุญาตแฉก่อนเลยครับเรื่องของทางฝั่งนี้มันเยอะแยะมากมายครับพี่ลิงพี่วีครับโดยเฉพาะความหึงหวงเนี่ยต้องบอกว่าพี่เทพเนี่ยหึงขั้นเทพเลยคือก็อย่างว่าพี่ป๊อปเขาสวยแบบนี้น่ารักแบบนี้บอกเลยใครเห็นใครก็ชอบพี่ป๊อปและดูหนังหน้าเขาสิครับ
อย่าใช้ว่าหนังหน้า
ใช้ว่า
ซากซากค่ะ
เดียวกัน
สมัยก่อนเวลาเขาเล่นตลกเนี่ยนะฮะตามคาเฟ่เอาพี่ป๊อปไปด้วย ไปนั่งอยู่หน้าร้านนั่งกับกัปตันไม่อยากให้ไปไหนไง
อ๋ออยู่ในสายตา
ตัวเองก็เล่นตลกไปอยู่ในสายตาไปห้ามลอกแรก พี่โน้ตพี่เป็ดรู้ชอบแกล้งนะฮะไปทำเป็นนั่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหึงเลยหึงเลย
งอนเลยเหรอ
งอนลงจากเวทีไปเลย
เฮ้ย
ดูสิ
เสียงานเสียการเลยนะ
ไม่ยอมเล่น
ไม่เล่นเลยเขาไม่อยากเล่นเขาหึงมากเขางอนเลยคือภรรยา
เรื่องเขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเมียเขา
ใช่สิ
ใช่ไหมทั้งมองก็ไม่มอง
ใช่ใช่มองก็ยังไม่ได้เลยเล่าเองเลยป่ะ รถติดไฟแดงรถอีกคันนึงมีผู้ชายภรรยาพี่ป๊อปหันไปดูแค่นี้ก็ไม่ได้ครับหึงหวง
จงฟังไว้นะตอนสมัยมีรุ่นบีบีคุณพี่จำได้ไหมบีบีล่วงไปที่ช่องโซฟา
เราลงไป
และสุดท้ายเมียล้วงไปเจอ
อะไรอ่ะ
กดมาดู
ยังไงอ่ะ
อะไรเกิดขึ้น
อะไรอ่ะ
นี่พิตตี้โคโยตี้ไอโยตี้เต็มไปหมดเลยโผล่ออกมาทีละหัวทีละหัวใช่ไหมฮะคุณป๊อป
ใช่ค่ะ
นี่นะเป็นไง
นี่เราหึงเขาแต่ตัวเองก็เจ้าชู้อย่างนี้ได้ไง
ใครสั่งใครสอนเนี่ยเจ้าชู้จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวค่ะผัวเขาไม่ใช่ผัวแม่ค่ะ ผัวเขา
เจ้าชู้ไม่ได้เขาไม่ยอมเขาไม่ชอบไง
มากไป
เมียเนี่ยสวยอย่างนี้นะพลีร่างให้แล้วยังจะไม่เห็นความสำคัญอีกดูสิเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าไม่อะไรที่ติมั่งแล้วดูสิหัวจดเท้ามีอะไรติไหม
มีทุกที่เลย
ปากดีเหลือเกิน
ไป
ทำไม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  ทำไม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 
แล้วเรื่องนี้จบไงครับพี่ป๊อปจับได้ว่าเป็นพริตตี้
เอาโทรศัพท์เคลี้ยงทิ้งเลยป๊อปแล้วก็เก็บซิมเอาไว้แอบใช้เป็นปีอ่ะ
เป็นยังไงเข้าใจหรือยัง
เห็นอย่างนี้นะผมจะบอกให้ฟังเป็นคนฟอร์มจัดรู้ไหมอยู่บ้านเนี่ยนะนึกว่าตัวเองอยู่กองถ่ายเว้ยนี่เขาก็อยู่บ้านเขาก็ชงกาแฟปกติชงกาแฟแล้วดื่มดื่มดื่มก็นั่งโซฟาปุ๊บ อยู่ลุกขึ้นปึงปังเว้ย กระแทกกับพื้น
โอ้โหอะไร
แล้วเดินไปที่ครัว แล้วก็เดินปุ๊บหยิบแก้วกาแฟมาชง
เสียงดัง
เสียงดังมากกาแฟแก้วเดียวเนี่ยเมียก็งงว่ามาปึงปังทำไมวะ
ประชดฉันทำไม
ประชด
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อแค่ว่าเวลาไปชงกาแฟชงให้ฉันด้วยเวลาอยู่บ้าน
แล้วมัน
แค่นั้นเอง
แต่ไม่พูด
เอาปากอมพระไว้หรือไงตอบมาหน้าหมั่นไส้มาก
ว่า
อมได้ไงใส่คอยังร้อน
ไปส่งลูก วันเสาร์เขาไม่มีงานเราก็บอกว่าเฮ้ยพ่อไปด้วยกันไหมแล้วเดี๋ยวลูกเสร็จเราจะได้ไปหาอะไรกิน ไม่ไปพ่อจะดูทีวีพอออกมาจากห้องจะขึ้นรถกันแล้ว ลูกจะรู้เลยแม่เอาอีกแล้วถ้าขาดความอบอุ่นนอนขดเป็นกุ้งเลยเรียกร้องความสนใจแล้วเอาเนี่ยเอามือก่ายหน้าผากแล้วเหมือนแบบว่าจะให้เราถามว่าเฮ้ยพ่อไม่สบายหรือปวดหัวหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่ออะไรจะไปก็ไปใช่ไหมพี่ลิงคือไม่ไปก็ไม่ไปหรือจะตามไปทีหลังก็ได้หรืออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งดูสิ
แล้วขี้น้อยใจไหมเป็นเวลา
มีเรื่องเด็ดดวงไหมครับ
มีพี่ลิงไปชมคลิปเลย
โถไม่ยอดขมองอิ่มของพ่อ อุ๊ย มีสาวๆมาให้แอล
เด้อจริงด้วยใช่แล้วล่ะเด้อ
สาวๆ เดินถนนน่ะให้มองรถ แต่ถ้าอยากมีอนาคตให้มองพี่ <laughs> ว่าแต่ว่าสาวๆจะไปไหนกันจ๊ะ
ไปขึ้นรถหน้าปากซอย
ถ้าอยากเสียตังค์นั่งรถทัวร์แต่ถ้าอยากเสียตัวมานั่งรถพี่นี่
พี่เทพเนี่ยมุกเยอะนะคะสุกก็เป็นตลกอะว่าแต่ว่าพี่เทพจะไปไหนเลยคะ
แหม ปูมาซะขนาดนี้ พี่ก็จะไปส่งที่
ไปส่งลูกกับเมียนะคะ
อุ้ย
คือว่าจะไปกันทั้งครอบครัวเลย ถ้าอย่างนั้นก็ไปก่อนนะคะพี่เทพ แล้วเจอกันนะคะพี่เทพ
บ๊ายบายจ้า แล้วพี่จะไปเข้าฝันนะจ้า
นี่พ่อแม่ขี้เกียจจะไปตอบสกัดสาวๆที่มาเม้นในไอจีพ่อแล้วนะ สาวๆแต่ละคนเนี่ยชอบชวนพ่อไปเที่ยว ชอบชวนพ่อไปกินข้าว เลิกโพสต์รูปเดี่ยวได้แล้วนะ ใช่เพื่อความบริสุทธิ์ใจพ่อถ่ายรูปครอบครัวเดี๋ยวนี้เลย
ได้จ้าพ่อเป็นคนรักครอบครัวอ่ะสามคนพ่อแม่ลูกนะ1 2 3 5
เฮ้ย ว่าไงจ๊ะลูก พ่อเขาลงรูปครอบครัวในไอจีหรือยังอะลงแล้วค่ะแม่ แต่เขาโพสต์ว่า คิดถึงภรรยาที่จากไป วันนี้เลยขอโพสต์รูปครอบครัว นี่ ฮะ ไอเทพ
ที่โพสต์อย่างนั้นเขาต้องการให้คนเขาไปทักไปแชทเยอะๆดึงดูดเรตติ้งอะไรประมาณอย่างนั้น
อ๋อนี่โดน
ใช่ นี่เวลาเขาเจอผู้หญิงจะงอยสองข้างนี่รูปอย่างนี้ แล้วก็ปัดหน้าลงล้วงกระเป๋าแล้วท่ายืนเขา
โอ้ยวัยรุ่นเว้ย
ป๊อปรู้เลยนะว่าไม่ซ้ายไม่ขวาไม่หน้าไม่หลัง ต้องมีผู้หญิงมีจริงๆ
ใส่ความเขาไม่ได้ทำแค่นั้นค่ะเขาทำอย่างนี้
ผู้หญิงเดินผ่านมา
ทำไงทำไง
พี่เทพเพื่ออะไรวะพี่
จะรู้เพื่ออะไร
เอาละครับยกนี้แค่นี้ก่อนนะฮะยกหน้ามาเจอยกพี่สุเทพดีกว่าพักสักครู่เดียว
ยังรักกัน